สวัสดีค่ะ ยามเย็นนะคะ เห็นพระอาทิตย์อัสดงไหมคะเพื่อนๆ เจ๊เกียวจะพาไปชมนะคะ แถวถนนเลี่ยงเมืองมีอะไรขายกันบ้าง ได้เวลาอาหารเย็นเฮียแล้วค่ะ ต้องเดินออกหาเห็นไหมคะ เริ่มตั้งแต่นี่เลยค่ะจิ้มจุ่มยโสธรข้างบ้านเลยเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินดูไปเรื่อยๆนะคะ ชมบรรยากาศถนนเลี่ยงเมืองกันดูนะคะ นี่ค่ะ ยามเย็น วันนี้ฝนไม่ตกค่ะ รู้สึกมันตกไปแล้ว นี่ค่ะ นี่ร้านอาหารแถวถนนเลี่ยงเมืองเห็นไหมคะ เพื่อนๆเวลาออกนอกบ้านนะคะ อย่าลืมนะคะ พกแมสนะคะ แมสตอนนี้อย่าให้ นะคะ ต้องมีการปรับเกิดขึ้นเลย เห็นไหมนี่ก็บะหมี่เห็นไหมคะ <laughs> เยอะแยะไปหมดเลยอาหารเห็นไหมคะ นี่ไง แล้วก็ยังมีมินิมาร์ทเล็กๆเห็นไหมคะ <laughs> เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ จะเดินจากอู่นะคะ ขึ้นมาเนี่ย ไปทางนี้ก็จะไปออกถนนสามัคคีนะคะ ซอยสามัคคีค่ะ ถ้าเพื่อนๆรู้จักดีนะคะ เนี่ยก็เดินมาเรื่อยๆเห็นไหมคะ ฝั่งตรงข้ามน่าสงสารมากเลยพอเจอโควิดนะคะอู้หมดเลย เนี่ยเพื่อนๆท่านใดนะคะ คอเบียร์มาได้เลยค่ะ ตรงนี้ แต่นั่นหมายถึงว่าสถานการณ์โควิดเรียบร้อยไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เดินอีกไม่กี่อึดใจก็จะถึงแล้วค่ะ ก็จะมีปลาเผา นี่ บรรยากาศริมข้างทาง เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ มีหมูกระทะด้วย ต้องดึกกว่านี้อีกหน่อยนะคะ ตอนนี้ร้านเขายังไม่เปิด นี่ไงคะถึงแล้ว หมูปลาตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ ปลาเผาตัวเท่าไหร่คะ ตัวเท่าไหร่ปลาเผา แหมไม่น่าถามเลยเขาเปะป้ายนี่เห็นไหมคะ <laughs> ถามทำไมก็ไม่รู้เนี่ย มียี่ห้อไหมปลาเผา <laughs> นี่เห็นไหมปลาเผานี่ค่ะเลยอุ้ยเฮียชอบกินด้วย เอาปลาเผาให้พี่ตัวหนึ่งนะคะ นอกจากปลาเผาแล้วนะคะ
เอาตัวหนึ่งใช่ไหม ยังไม่สุกเลยรอสักครู่
ได้เลยค่ะ รอได้ค่ะ นี่เห็นไหมคะนี่ค่ะนี่ค่ะ โอ้ตัวใหญ่ใหญ่ โอ้สดโอ้พี่กินไม่ได้ละ กล่องละ180เอากุ้งเผากล่องหนึ่งด้วย เห็นไหมคะแล้วนอกจากสองอย่างนี้แล้วยังมีอันนี้เลยค่ะนี่ของโปรด <laughs> โอ้ยมีความสุขแท้ดูสิคะดูสิคะดูสิคะเห็นไหม ชื่อนะคะนกกระจิบค่ะโลละ120เห็นไหมคะ อันนี้นะคะสามภูสวยๆเลยค่ะ200 บาท นี่ค่ะ สงสัยเจ๊เกียวจะหยุดแค่ร้านนี้แล้วล่ะ <laughs> ได้ละได้ละปลาเผากุ้งเผานะคะแล้วก็ทุเรียนโอ้โหอาหาร คอเลสเตอรอลสูงด้วยแต่มันก็เป็นหน้าของมันนะคะ ก็ <laughs> ไม่ทราบนะบอกยังไงนะคนเรามันก็กินเพื่ออยู่หรือเปล่าหรืออยู่เพื่อกินอันนี้ต้องคิดเอานะคะนี่แหละค่ะถนนเลี่ยงเมืองนะคะแล้วเดินต่อไปก็ยังมีร้านอาหารอีกนะคะแต่เจ๊เกียวเอาหยุดแค่นี้นะคะเพราะว่าได้สิ่งที่ต้องการแล้วและเดี๋ยวคลิปหน้านะคะเจ๊เกียวจะพาไปกินนะคะร้านอาหารที่ส่งมาให้เจ๊เกียวที่ร้านนะคะจะพาไปกินค่ะหมูสะเต๊ะเขาอร่อยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะต้องฝากนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจ๊เกียวด้วยนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะจากเจ๊กี้ Channel รักเที่ยวนะคะบ๊ายบาย